สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบเจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับมื้อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ดอกไม้เนาะครับเนาะ ดอกไม้สวยๆครับผม 2 วันที่ผ่านมานั่น ยุ้ยหงได้เห็นมันยังบ่ทันได้บานเนาะครับเนาะ มื้อนี้บานสวยเลยครับ ต้นบัวดินเนาะครับเนาะ สวยครับเป็นแถวเลยครับ
มองตาก็ฮู้ว่าเจ้าเจ็บมา เบิ่งออกอยู่ว่าเจ้านั้นบ่สุข
บรรยากาศตอนเช้าๆครับ
เขาจึงขว้างเจ้า มาแม่นบ่ บ่ต้องบอกอ้าย อ้ายพอเบิ่งออก เจ้าเข้ามาบอกว่าถืกเขาทำร้ายเสมาหาอ้าย ให้อ้ายดูแล ยามเขามางอ เจ้าก็ไปกับเขา ปล่อยให้อ้ายเหงาแต่เจ้าบอกว่ายังห่วง บอกเจ้าไว้เลยอ้ายบ่เป็นหยัง เจ้ามีแหงอ้ายก็ดีใจ คันเจ้าห้องไห้อ้ายก็เจ็บ แต่คันเจ้ามีสุขอ้ายก็สุขนำเจ้า บ่ต้องห่วงอ้ายบ่จำเป็น ส่วนโตของอ้ายมันสิเป็นจังใด ให้เจ้าสบายใจอ้ายบ่เป็นหยัง ถึงใจมันสิพังอ้ายสิทนเอาดอกอ้ายสิบอกเจ้าไว้ให้เจ้าได้ฮู้เธอเจ็บมามือใด อ้ายสิคอยปลอบใจ
งามๆครับเพื่อนๆครับ สีสวยเลยครับ ดอกทองอุไรเนาะครับเนาะ ต้นนี้ยุ้ยหงได้ปลูกมา ปี2ปีแล้วครับ ดอกบานสะพรั่งเลยครับ ดอกสวยงามมากๆเนาะครับเนาะ ปลูกง่ายครับ แล้วก็โตไวเนาะครับเนาะ นี่ก็ต้นกระเจี๊ยบครับเพื่อนๆ ต้นกระเจี๊ยบ
เจ้ามีแหงอ้า ก็ดีใจคันเจ้าฮ้องไห้อ้ายก็เจ็บแต่คันเจ้ามีสุขอ้ายก็สุขนำเจ้าบ่ต้องห่วงอ้ายบ่จำเป็นส่วนโตของอ้ายมันสิเป็นจั่งใด
สวยครับ ดอกดกขนาดเลยครับ อีกต้นหนึ่งช่วงนี้ ช่วงที่มี ลมพายุฝนมานะครับมันโค่นครับ
ให้เจ้าสบายใจ
มันหักครับ
อ้ายบ่เป็นหยังถึงใจมันสิพังอ้ายสิทนเอาดอกอ้ายสิบอกเจ้าไว้
กำลังแตกยอดใหม่เนาะครับเนาะ บ่ทันได้มีดอกเนาะครับเนาะ แต่ว่าต้นนี้
ให้เจ้าได้ฮู้ว่า
บ่หักเนาะครับเนาะ
ถ้าเจ็บมามื้อใด
จั่งใดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะที่
เจ้ามี แฮ งอ้ายก็ดีใจคันเจ้าฮ้องไห้อ้ายก็เจ็บแต่คันเจ้ามีสุขอ้ายก็สุขนำเจ้า
เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ จั่งใดแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยุ้ยหงครับผมเติมกำลังแรงใจให้กันเนาะครับเนาะ
บ่ต้องห่วงอ้ายบ่จำเป็นส่วนโตของอ้ายมันสิเป็นจั่งใดให้เจ้าสบายใจอ้ายบ่เป็นหยังถึงใจมันสิพังอ้ายสิทนเอาดอกอ้ายสิบอกเจ้าไว้ให้เจ้าได้ฮู้ว่า
นี่ยุ้ยหงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ